สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตุ้มวันนี้ผมมกต่อจากรายการ SpeedRaceTruck
ครับ
ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ตุ้มอีกรอบนึงนะ
ครับผม
วันนี้เห็นตุ้มเอารถมารวมตัวไม่ต่ำกว่า30-40 คันเนี่ย
ครับผม
วันช่วงหลังสุดเนี่ยตุ้มมีผลงานอะไรมั่งที่จะมาโปรโมทกันในวันนี้
ก็ตอนนี้ก็คือเครื่องเดิม 2005 ติดรถ All New เรามั่นใจ 100%แล้วครับว่าไม่เจอปัญหาเรื่อง การขาดเหมือนกับ
การขาดการคด
ที่ ไม่มีแน่นอนครับผม
คือตอนนี้ตุ้มเน้น all new เลยหรือเปล่าฮะ
ตอนนี้ก็คือวันละ2คันนะครับคือเราไม่รับเยอะกว่านี้ครับ
คือรับทำเฉพาะ all new วันละ2 คัน
ใช่ครับใช่ครับผม
ส่วนใหญ่ step แบบไหนบ้างฮะ
ก็ส่วนใหญ่เป็น step ขับเล่นแต่สามารถแข่งได้ด้วยแล้วก็มีเวลาอยู่ในสนามอะครับ
ตอนนี้เวลาดีสุดเท่าไหร่ฮะสำหรับ all new
ถ้าเป็นเครื่อง 2005 ดีสุดก็อยู่ 13 ต้นนะครับประมาณ 13.3
รับประกันว่าเครื่องไม่เป็นไรแน่นอน
ไม่เป็นแน่นอนครับ
เขาบอกว่าก้านขาดก้านคดไม่มีแน่ที่ตุ้มทำ
กับเรายังไม่เคยเจอแม้แต่คันเดียวครับแล้วก็ทำไปไม่ต่ำกว่า50แล้วครับ
50 คัน
เกินแล้วครับเกินแล้วครับน่าก็
อืม
จะแต่รอจะถึง100เดี๋ยวรอถึง100แล้วเดี๋ยวแจ้งว่าถึง100นี่ยังไม่ถึงครับ
วันนี้มากี่คันผมเห็น 40-50นะวันนี้
โอ้ วันนี้ก็ประมาณนั้นนะครับผมแต่เน้นวันนี้ก็เน้นรถสวยๆล้อสวยๆคือมีล้อแท้ถ่าย
อ๋อ
มันจะได้ดูดีอะไรประมาณนี้ครับ
ดูดีอ่ะพวกมีล้อแท้มีอะไรอย่างงี้
ครับครับผม
แล้วเดี๋ยว ผมจะถามตุ้มคันหนึ่งวันนี้ตุ้มมีตัวเด็ดคันหนึ่งที่บอกว่าวิ่งเท่าไหร่นะ
คันนี้วิ่งเพิ่งจะลงพื้นเมื่อเสาร์ที่ผ่านมา วิ่ง 12.8 แต่ว่าตอนนี้ช่วงล่างถือว่าดีมากครับช่วงล่างแบบ
อ๋อ
ออกตัว 1.6 ต้นแล้วครับคันนี้
60 ฟุต 1.6 ต้น
ใช่ครับใช่ครับ
ยางเรเดียนเทอร์โบเดิม
ใช่ครับผมเทอร์โบเป็นเทอร์โบ boost ด้วยครับไม่ใช่ VGS
อ๋อคือรถนี้เป็นรถอะไรฮะ
แล้ว All New D-Max ครับ
All New นี่ตัวใหม่ล่าสุดนี่นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตุ้มทำอะไรกับภายนอกบ้างก่อนตอนแรก
คันนี้ก็มี ใส่ล้อก็เป็น CE 28แล้วก็
ที่28
ใช่ครับแล้วก็มีฝากระโปรงมีอะไรพวกนี้ครับ
ขอบ18 ฝากระโปรงคาร์บอนไล่เบา
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเครื่องยนต์นะ
เครื่องยนต์คันนี้อ่า
ไล่จากภายในก่อนเลย
อ่า ก็คันนี้เป็นเครื่อง3,000แล้วครับ
เครื่อง 3,000
ก็มี ข้อเหวี่ยง3,000ลูก3,000แล้วก็
อ่า
ก้านเป็นก้านซิ่งครับผม
การซิ่งแล้วเทอร์โบ
ครับ เทอร์โบมันยังเป็นเทอร์โบ boost อยู่ครับเทอร์โบ D-Max 3,000 ไม่ใช่
เทอร์โบ boost ดี 3,000
VGS ครับ
แล้วระบบน้ำมันในคันนี้
ระบบน้ำมันเป็น ย้ายถังขึ้นมาด้านบนพอดี
อ่าฮะอืม
ลูกค้าเขามีของเก่าตอนเล่นเบนซินเขาเลยอยากสวยอยากหล่อเขาก็เลยให้ผมมาย้ายถังไว้ข้างบนแล้วก็เดินเป็นปั๊มติ๊ก0ที่4
อ๋อ ฮะ อ่าฮะ
2ลูกถังนิรภัยชุดหนึ่ง
อือฮึ แล้วหัวฉีดอะไรมีไหม
หัวฉีดมีครับ
ของตุ้มเอง
ใช่ครับผม
แล้วจุนนี่กล่องอะไรฮะคันนี้
คันนี้เป็น HKS F-Con ID ครับ
ตุ้มจูนเอง
ใช่ครับผม
เวลาดีสุดเท่าไหร่นะ
ตอนนี้10อาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งลงพื้นไปประมาณไม่ถึง5รันตอนนี้ 12.8 ครับ
12.8 60 ฟุต
ใช่ครับ
1.7
1.63 ครับ
1.63 ถือว่าดีสุดยังสำหรับตุ้ม
ครับ ก็ เสาร์นี้น่าจะดีกว่านี้ครับ
ดีกว่านี้ฮะ
นะครับ
แล้วช่วงล่างที่เด็ดที่เด็ดช่วงล่าง
ทีเด็ดช่วงล่างก็
คันนี้มีอะไรบ้างนะโช้ค
คันนี้มี Winner Deck ตัวใหม่ที่ว่าให้
วินเนอร์แด
ทาง Winner ให้เราทดสอบว่าดี
อ่าฮะ
ก็คือบอกสเปคเขาไปว่าขอแบบนี้แล้วให้เขาทำผลิตมาให้เรา แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ให้เราครับ
โอเคฮะ
ครับผม
แล้วส่วนพวกระบบ traction ระบบ arm หลังคันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม
คันนี้มีชุด arm จากพี่เบิร์ดครับโคจเบิร์ด
เบิร์ดที่ตอนนี้กำลังดังเลยนะ
อ่ะฮะ โอ้โหดังนะครับ
ดีดีจริง
ดีจริงครับยอมรับ
โอเคแล้วสำหรับภายในคันนี้มีอะไรบ้างฮะ
ครับผม คันนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่อะไรมากเพราะรถเพิ่งมาถึงแล้วก็รื้ออย่างเดียวเอาให้
หรืออย่างเดียวไล่เบา
ได้เบาหน่อยนะครับ
แล้วส่วนระบบส่งกำลังอะ
ตอนนี้ก็คือเฟืองท้ายเป็น 3.1 คลัตช์เป็นเบอร์ลันเกียร์เป็น
อ่าฮะ
RB25 ครับ
ทำไมต้องใช้เกียร์25เนี่ยตุ้ม
ตอนแรกใช้ VG แล้วมันแตกครับ ก็เลยมี RB25 ลูกหนึ่งก็เลย
อืม
เรารู้สึกจะเข้าง่ายเข้าดีกว่าเกียร์ VG ครับ
แล้วที่ว่าแล้วก็คันนี้12ต้นเห็นไหม
อ๋อเสาร์นี้ต้องรอลุ้นอยู่ครับ น่าจะ ขอ 12.5 ก่อนครับ
12.5ก่อน
ใช่ครับ
พอใจแล้ว
ก็อยู่ในความพอใจ เพราะว่ามันเป็นเทอร์โบ ดีแม็ก3,000 ไม่ใช่ VGS
ดีแม็ก 3,000 อ๋อ
In fear of drowning, as my heart keeps pounding, striking in the step to hold on to what's left. Hold on to the strings of reality, bouncing on my hill of prosperity. Me by myself with a gleam in my eye, watching it all, watch by watching it die. It's so hard to see it all fall through, but it's too late, nothing left to do. Refugee, I'm an enemy of your belief. Don't hate me because I disagree. Release me from a world unkind, a world where the blind is leading the blind. It's so unfair that I can't feel free, that I have to be what you want me to be. Shadows of the past keep stabbing my back, reminding me of when I slipped down a crack. Now it's a new time, another morning dawning, a time where the restless keeps on joining. Refugee, I'm an enemy of your belief. Don't hate me because I disagree. Refugee, I'm an enemy of your belief. Don't hate me because I disagree.
Refugee, I'm an enemy of your belief. Don't hate me because I disagree. Refugee, I'm an enemy of your belief. Don't hate me because I disagree.